วัสดีครับผมช่องแมชชีนนะครับ ที่ เจอชาวไซย่าทุกคนนะครับ ก็ผมพูดชาวไซย่าทุกคนน่าจะรู้ว่ามันเป็น ไซ ซุปเปอร์ไซย่านะครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวซุปเปอร์ไซย่าเหล่าต่างๆนะครับผม อ่ะ เริ่มแรกเลย พระเอกของเรา อันนี้ก็พระเอกนะ มันเป็นร่างโกคูไง อันนี้คือ อันนี้ เอาออกไปเลยขาเนี่ย อันนี้ก็นั่นก็คือ โกคูนั่นเองแต่คนละร่างนะครับ เอามาแปะแบบนี้น่าจะสวย น่าจะสวยเลย แล้วก็สวย แล้วดูข้างหลังนะครับ ดูข้างหลังนะครับ มันเหมือนจิ๊กซอว์นะ มันเหมือนจิ๊กซอว์ นะ พอเอาสองสิ่งนี้มารวมกัน นั่นก็คือ นารูโตะ <laughs> อาเล่นพูดผิด ก็ เอามา ก็ อันนี้คือ โกคูร่างที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือโกคูร่างที่สี่นะคะ หรือว่าไซยาโฟ นะครับ อันนี้คือไซยาวันนะครับไซยาวัน นะ อู้ บายจบแล้ว ยังไม่จบนะครับ อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ มาถึง เพื่อนของพระเอกของเราแล้วนะ อันนี้คือเบจิต้าเขาจะเรียกโกคูว่า ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรอ่ะ อาคาสลัดนะครับอาคาสลัดเขาจะเรียกโกคูว่าอาคาสลัด นะครับ ก็ ขยับได้นะครับ ขยับได้ นี่นะครับ จบเลย ตามตัวร้ายบ้างเซล ยากเหลือเกิน แบบนี้เกือบไปว่าคำด่านะครับ เนี่ยผมเห็นจอมันบูมันทำท่าเนี้ย เป็นคำด่า มันเป็นคำด่าแบบ ทุกคนอย่าไปทำท่านี้ใส่พ่อแม่นะครับ ผมเคยแล้วนะผมเคยทำแล้วนะจริง ผมนี่โดนตีเลยอะผมทำปุ๊บโดนตีอ่ะผมดูในคลิปผมไม่อยากทำท่าแบบนี้เลยนะแต่ผมสอนทุกคนนะอันนี้พูดให้ว่าสอน อันนี้คือเบจิโต้ ขยับไม่ได้นะครับทำจากปูนหรือว่ายางก็ได้นะครับ มันเป็นยางมันทำจากยางแหละแต่มันแข็งๆนะ อันนี้คือฐานตั้งนะครับเป็นรูปก้อนหินนะครับ จบกันตัวนี้นะครับ เหลือแค่ คิงคอง ทุกคนอย่าคิดว่าเป็นคิงคองในเรื่องคองสกายไอแลนด์นะครับ อันนี้คือ คิงคองที่เป็นเบชิต้าเป็นเบชิต้าร่างลิงยักษ์นะครับ สวยเลยล่ะ สวยเลยล่ะ แต่ผมน่าจะจำไม่ผิดนะ น่าจะจำไม่ผิด เพราะว่าผมดูซีรีส์นี้มานานมากเลย ดูซีรีส์เนี้ยจนพ่อผมชอบเลย นั่นแหละ ตอนพ่อผมเปิดปุ๊บผมก็ดูกับพ่อแล้วแหละ ผมก็ดูกับพ่อผม ขยับแขนได้นะครับ ก็ขยับหัวได้นะครับ แล้วก็ขยับปาก คือไม่คิดเลยว่ามันจะอยู่ตัวเดียวอ่ะ ยินเจโรเป้ <laughs> นะครับ ก็ผมห่วงทุกคนนะครับว่าผมไม่คิดเลยว่าทุกคนจะเป็นโควิดนะครับ พี่อย่างผมพี่ผมยังติดเลยอ่ะ เออ นั่นแหละ พี่ผมชื่อพี่เติ้ลนะ เป็นกำลังใจให้กับพี่ผมด้วยนะครับ พี่ผมเล่น Free Fire นะครับ ไปคุยกับเขาได้นะครับ พี่เขาชอบเล่น Free Fire นะครับ เล่น Free Fire ทุกวันอะเออ นะ แต่เขาจะนอนตื่นสายนิดนึงถึงกี่โมงอะถึง3 โมงนะครับ เพราะว่าโรงเรียนปิดเทอมแล้วนะครับ โรงเรียนผมก็ปิดเทอมแหละ ปิดเทอมวันเดียวกับโรงเรียนพี่ผมเลยแหละ ก็ลงมาก่อน เอาลงมาก่อน เอาลงมาก่อน ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ แต่ทุกคนไม่ได้ให้กำลังใจผมเลยได้ ผมก็ได้อยู่นะ เออ 200,000อะ 200,000อะ แต่ไม่ได้โล่ทอง เออ ต้องให้ผมได้โล่ทองอะผมไม่ได้จะเอาแต่ใจนะ ผมเป็นยูทูบเบอร์นะ ผมบอกทุกคนนะ อันนี้ผมบอกให้ ผมทำคลิปดีอ่ะ เออทำคลิปดีแต่ผมทำคลิปดีอ่ะ ผมทำคลิปดีแต่ทุกคนไม่ได้ทำให้ผมมีความสุขเลยอะก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ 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 อ้าว